สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้ได้ออกนอกบ้านแต่สภาพอากาศก็ยังมีเมฆหมอก แสงแดดยังส่องมาไม่เท่าไหร่ แต่ก็อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นค่ะ ผู้คนก็เริ่มที่จะออกมานั่งเล่นกันนอกบ้านมากขึ้น มาเริ่มปั่นจักรยานออกนอกบ้านกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้วรุตาก็เลยถือโอกาส มาออกไปเก็บผักป่าเหมือนเดิมค่ะ ผักป่าตัวนั้นนะคะ เป็นผักป่ามหาโหดจริงๆ เกิดขึ้นที่ไหน ต้นไม้ใกล้ต้นเขาหรือว่าที่อยู่ใต้ต้นเขาจะต้องมีอันดับสิ้นหรือว่าจบชีวิตกันไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าการขยายแพร่พันธุ์ของเขาค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็ในส่วนของประเทศเยอรมันเองนะคะ ผักตัวนี้ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเยอรมันหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ใช่เป็นของที่จากแถบอื่นและนำเข้ามาปลูกในประเทศเยอรมัน จนกลายมาเป็นปัญหาของประเทศเยอรมันเลยค่ะ แต่ผักตัวนี้บอกได้เลยนะคะ คนไทยที่อยู่ต่างแดนวารุตาชื่นชมมากมากมากๆเลยค่ะ สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนสามารถที่จะนำผักที่มีอยู่ตามท้องถิ่นหรือตามสถานที่ที่ทุกคนอยู่สามารถหากินหาอยู่ได้ตามธรรมชาติถือว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนไม่เคยอดตายจริงๆค่ะ วรุตาก็ได้รู้จักผักตัวนี้จากคนไทยที่ทำวิดีโอนี่แหละค่ะ วันนี้วรุตาจะพาไปดูผักตัวนั้นและก็สรรพคุณของเขานะคะ มีแคลเซียมสูงมาก วิตามินซีก็เยอะ แถมอร่อยด้วยค่ะ แล้วก็นิยมกันมากที่สุดที่จะนำไปทำนั่นก็คือแกงส้มหรือแกงเทโพค่ะ พูดแล้ววรุตาก็เริ่มน้ำลายไหลกันเลยละค่ะ เราดัดยอช้ากันไปเลยนะคะ วันนี้วรุตาจะพาไปดูสถานที่เล็กๆ เพียงแค่น้ำจิ้มไปก่อน เดี๋ยวหลังจากนั้นวรุตาจะพาไปดูอีกที่ซึ่งเป็นใหญ่โตมโหฬารมีพื้นที่ประมาณ10 กว่าไร่ที่เป็นผักตัวนี้เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยววรุตาจะต้องเดินลงไปในมุมนี้ เพราะว่าเขาอยู่ใต้สะพานนี้เองค่ะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ โอ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเดินลุยกันไปด้วยกันตามนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ทางมันชันนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึงค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วค่ะ แดดเริ่มมาแล้ว เห็นสายน้ำไหมคะ จับเหล็กนะคะ เพราะว่ามุมนี้ทางมันแคบนิดเดียว ปึ๊บ ไปเลยค่ะ ตอนนี้วรุตาอยู่ใต้สะพานแล้วนะคะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ อยู่ใต้สะพานแล้วค่ะ นี่คือซากของเขาค่ะ เมื่อปีที่แล้วสภาพของเขาทิ้งร่องรอยเอาไว้นะคะ ของผักบุ้งฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเดินต่อกันไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ใต้สะพานค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายมีแดดอุ่นๆอยู่ใต้สะพานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดินระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างล่างพื้นดินยังแฉะอยู่ค่ะ ลอดขอนไม้กันไปเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ นี่แหละค่ะ ผักบุ้งฝรั่งที่คนไทยในต่างแดนเอาไปทานทำเป็นแกงส้มแล้วก็แกงเทโพนั่นเองบางคนก็เอาไปผัดกับน้ำมันหอยก็อร่อยไปอีกเมนูหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ร่องรอยของเขาเมื่อปีที่แล้วที่เขาทิ้งความใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ ทิ้งความเกรงขามไว้ให้ดูนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะ นี่เขายังแตกกันไม่เท่าไหร่ เขาแตกเฉพาะพื้นที่ที่ยังแดดส่องถึงนะคะ พอย่างเข้าเดือนสิงหา มิถุนากรกฎาสิงหา หน่อเขาจะเต็มทุ่งไปหมดเลย นี่คือสถานที่ที่เป็นแค่น้ำจิ้ม วรุตากำลังบอกจะว่านี่คือน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่า พื้นที่หลักยังไม่พาไปค่ะ วันนี้พามาเฉพาะมาดูน้ำจิ้มอย่างเดียว ดูซะเพื่อนๆ กินกันทั้งเมืองแอสเซนก็ไม่ทันกันแล้วค่ะ นี่แค่มุมนี้มุมเดียวนะคะ แล้วเราจะรอช้าอยู่ทำไม มาดูหน่อเขาเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห เสียดายจัง ภาพอาจจะไม่ชัด ไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกได้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนเพื่อนๆ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้โห แล้วเนื้อแน่นเป๊ะ โอ้โห วรุตาทนไม่ไหวแล้ว นี่เห็นไหมคะ เอาดินออกหน่อย หน่อเขานะคะ ตอนวัยรุ่น วัยหนุ่ม วัยสาวเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่พอแก่ตัวไปแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนกับไม้ไผ่ทีเดียวเลยค่ะ เป็นไม้ไผ่เลย หน่อตันมากๆเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอด เดี๋ยววรุตาเก็บไปก่อน จะเลือกเฉพาะหน่อที่ตันๆ แล้วก็เตี้ยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันค่ะ หน่อตันมาก ดูหน่อนี้ แม่คุณ อวบ โอ้โห My God Oh God. My God มาดูกอนี้กันค่ะ สุดยอดมากๆเลย เอาหน่อไหนดีเนาะ วรุตายังชอบหน่อเล็กๆ นี่หน่อนี้ My God น่าทานสุดๆเลย นี่ดูเขากำลังแตกเพื่อนๆ ดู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  ยอดเยี่ยมมาก หน่อนะคะ อวบอัน ตัน สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะมาลองชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนค่ะ โอ้โหตื่นเต้นนี่เขาจะบอกเพื่อนๆว่าแก้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม ไม่ทราบว่าแสงมันสะท้อนหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆดูนี่นะ เดี๋ยววรุตาจะมาลองปอกให้ ชิมดู ดูบ้องของเขานะ ตันมากๆเลยค่ะ ดูเนื้อเวลาปอกเขานะคะ เบาบางมากๆเลยค่ะ ดูเนื้อเขา วรุตาว่าถ้าคนทั้งเมืองแอเซนที่วรุตาอยู่นะคะ หรือคนทั้งโลกนะคะ รู้จักหากินตามอยู่ธรรมชาติวรุตาว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ วรุตาอยู่ใต้สะพาน รสชาติ เปรี้ยว เหมือนกับเรากินอะไรเนาะ รสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกับมะม่วงอ่อนๆ ที่มีรสชาติเปรี้ยวยังไม่จัด เปรี้ยวเหมือนมะยม แล้วเนื้อของเขาเหมือนกับ เขาจะร่วนกว่าเนื้อฟักนิดหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แกงเทโพ แกงส้ม ไม่ต้องใส่มะนาวเลยค่ะ ไม่ต้องใส่มะขามเปียกเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนี่นะคะ วรุตาแกะออกมาแล้วนะ เนื้อเขาแบบเปลือกเขาบางมากเลย เห็นไหมคะ ความที่โอ้ยวิตามินเขาสูงมากมาก วิตามินซี เยอะมาก แคลเซียมก็สูงด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ นี่คือเขายังอ่อน เราสามารถทานได้ตอนที่เขายัง ยอดก็เป็นอ่อนๆแบบนี้นะคะ ยังยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาแก่ตัวแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะทานได้แล้วค่ะ เพราะว่า บ้องตัวนี้ของเขาจะแก่มาก เป็นเหมือนคล้ายลักษณะต้นไผ่ไปแล้วทานไม่ได้นะคะ และใบเขาจะแก่เกินที่เราจะทานได้แล้วค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ช่วงที่อ่อนกำลังกิน แล้วก็เป็นช่วงที่สารอาหารต่างๆที่เขาสะสมทั้งช่วงฤดูหนาวนะคะ มาสะสมให้มาเป็นยอดอ่อน ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูป๊อบ แล้วดูน้ำหยดของเขานะคะ ในบ้องเขาจะมีปริมาณน้ำนี่ประมาณ 50% ทีเดียวค่ะ รับรองผักบุ้งฝรั่งตัวนี้ทานแล้วไม่อ้วนสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน แล้วแน่นอนค่ะ ปลอดสารพิษแน่นอน และมุมนี้เป็นมุมที่ไม่มีหมามาเดินเล่นรับรองขี้หมาไม่มีค่ะ นี่คือ Japanese Knotweed หรือผักบุ้งฝรั่ง หรือ Japanische Staudenknoetterich ภาษาเยอรมันนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อุ้ยวรุตาอยากได้รถ10ล้อมาขนกันเลยค่ะ มันฟินมากๆเลยค่ะ อารมณ์แบบนี้นะคะ วรุตาเก็บได้ขนาดนี้พอแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทานคนเดียว แต่อยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันเก็บมาก เดี๋ยววรุตาเก็บภาพความฟินนี้ให้ไปฝากเพื่อนอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เพราะว่ามุมนี้ห่างจากบ้านวรุตาประมาณแค่10นาทีเองค่ะ หิวเมื่อไหร่มาเก็บได้ค่ะ แต่ต้องเก็บให้ทันเขานะคะ เพราะว่าเขาโตไวมาก เป็นผักป่าก็เรียกว่าผักป่ามหาโหดค่ะ ไปเกิดที่ไหน ต้นไม้อะไรที่อยู่ใกล้ๆของเขาผักที่เตี้ยกว่าเขาตายเรียบเลยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ อยากจะกินผักตัวไหนหรือเรียนรู้จากวิดีโอ โปรดกรุณาเรียนรู้ให้ถ่องแท้ก่อนจะนำไปรับประทานนะคะ เป็นคำเตือนค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปเก็บผักบุ้งฝรั่งก่อนค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เป็นครั้งแรกในปีนี้ที่เก็บผักบุ้งฝรั่งมาทานค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวรุตามีผักเยอะแยะมากมายที่จะชักชวนเพื่อนๆให้หากินหาอยู่กันตามธรรมชาติค่ะ เกิดวิกฤตขึ้นมาเมื่อไหร่คนไทยในต่างแดนรอดตายกันทั่วหน้าค่ะ เพราะว่าเราเรียนรู้ กับธรรมชาติเรียนรู้เพื่ออยู่กับธรรมชาติค่ะ ฉะนั้นเราไม่เดือดร้อนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปเก็บต่อแล้วล่ะค่ะ อยู่ดีมีสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย